กระบะคอกตอนเดียวนะคะ Toyota Hilux Revo Single Cab นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า พี่ๆคะผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทตลอดสัญญาเลย เดี๋ยวจะพาชมรอบคันกันนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะกันชนท้ายมีมาให้เรียบร้อยเลย นี่แข็งแรงทนทานนะคะ ฝาท้ายนะคะที่เปิดปิดฝาท้ายนะคะ จะเป็นตัวเปิดแบบดึงนะคะพี่ๆนี่แล้วก็จะมีตัวกั้นอีกรอบอีกล็อกหนึ่งนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะกันเพื่อไม่ให้สิ่งของตกหล่นนะคะ หรือว่าแผงกั้นมัน ชำรุดนะคะ แล้วก็ตัวแผงกั้นด้านบนนะคะ ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ โครงสร้างของเขานะคะคอกนะคะ ก็มีความหนาแน่นทนทานนะคะ รับน้ำหนักได้ดีเลยนี่ไม่มีผุพังเลยนะคะ สภาพก็คือใหม่มากๆนะคะล้อแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กกระทะเดิมๆนะคะ ยางก็จะเป็นยางธรรมดานะคะ ยางนะคะ ถ้าปีต่ำเกินไปหรือว่าสึกหรอเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าอาจะได้ยางที่สภาพโทรมๆไปใช้งานนะคะ ไม่นะคะ ออกรถกับเรานะคะ เรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ เช็คกรองแอร์กรองอากาศนะคะ แล้วก็ของเหลวต่างๆ รวมไปถึง ภายในห้องเครื่องนะคะ ช่วงล่างเราเช็คให้หมดเลยนะคะ ตรงไหนชำรุดนะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ รถของเรานะคะ ไม่เป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้เลย ที่จับเปิดปิดประตูของเขานะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ไม่มีที่ครอบกันรอยให้นะคะ ภายในนะคะ ตัว single cab มาพร้อมกับเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ เกียร์กระปุกหก speed พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาสามก้านนะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะคะ นี่ไมล์ก็ถือว่าอ่าไม่เยอะนะคะ เครื่องเล่นเสียงของเขาก็จะเป็นหน้าจอธรรมดานะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะ เครื่องแรงมากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหารถคอก อ่าไว้ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ หรือว่าอ่า เอาไว้ทำมาหากินนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ แอดมินจะเปิดห้องเครื่องให้ดู อ่ามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ นี่ภายในห้องเครื่องของเขานะคะฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนก็มีหน้าเดิมคันเดิมนะคะ สวยงามมากๆเลยแบตเตอรี่นะคะ ถ้าสึกหรอเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย นี่สวยๆนะคะ เม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ แต้มสีทุกจุดเลย สภาพก็คือสวยมากๆนะคะนี่ Toyota Hilux Revo Single Cab ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาของน้องนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทตลอดสัญญาเลย เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจเป็นรถรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะแคปตัวเตี้ยตัวสูงรถเก๋งนะคะรถคอกตู้ทึบนะคะ เราก็มีให้ทุกคน ได้เลือกซื้อเลือกหากันนะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะรถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะไปแล้วเจอกันใหม่ค่ะ